ไปดู5 ถุงลูก
5 ถุงนะครับ
โอ้โฮ 5ถุงเลย
ถวายอย่างเดียวเลยนะ
3 เตา 3 เตากันเลย ว้าว เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่น่ารับประทานมากๆค่ะร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ขายมา20กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ20กว่าปีแล้วนะคะเป็นสูตรของใครอะคะอันเนี้ย
แม่
อ๋อสูตรของคุณแม่ของคุณแม่อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อ เป็นสูตรของคุณแม่อีกทีหนึ่งนะคะถุงเท่าไรคะ
ถุงละ40 บาท
ถุงละ40บาทนะคะอ๋อ
ใช่
นี่ค่ะ
ได้ครับครูต้มข่านะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดนัดคลองถมเปิดท้ายดอนเจดีย์ค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มาเจอร้านข้าวแกงคุณอุ๋มนะคะเขาทำสดๆที่หน้าร้านเลยค่ะ แล้วกับข้าวเขามีโหมากกว่า20อย่างเลยนะคะ
แกงปลาดุกใบยอค่ะ
แกงปลาดุกใบยอนะเนี่ยเริ่มแรกเขาก็จะใส่เป็นกะทิแล้วก็พริกแกงไปก่อนนะคะ อ๋อนี่ไงปลาดุก อืม นะคะ เดือดๆเลยจ้าพริกแกงหอมค่ะทุกคน นี่ค่ะ ว้าวใบอะไรคะเนี่ย อ๋อใบยออ๋อใส่พริกแกงเพิ่มไปอีกนะจ๊ะ อืมพริกแกงหอมจังเลยทำเองเปล่าคะอุ๊ยพริกแกงเขาทำเองเลยนะ กลิ่นใบยอหอมขึ้นมาเลยค่ะ อืม อ๋อ โอ้น่าทาน โอ้โฮน่าทานน่าทาน ทำกับข้าววันละกี่อย่างคะเนี่ย
20กว่าอย่าง
20กว่าอย่างเลยนะโอ้โฮเก่งมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วเหรอคะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคนนี่
ก็กลัวเขาไม่ผิดเรื่องเหรอ
ปึ๊บ นี่ค่ะ ก็แกงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
แกงจนจะหมดแล้วค่ะ
แกงจนจะหมดเลยมีแบบมีซ้ำไหมคะ
มีเติมเรื่อยๆจนกว่าของที่เตรียมมาจะหมดค่ะ
อ๋อมีเติมเรื่อยๆนะคะ อ๋อนี่ เติมไปเรื่อยๆ
แม่อยากเป็นมันที่เรียนก็บางท้องสีแล้วมันผันมาทางนี้
อ๋อ อืมอืม
ใช่ เก็บ
<chuckles>
4 ถุง
ค่ะ
106โทษที
ดูทุกคนน่ารับประทานไหมคะ
เอาเงินครับ
น่ากินมากค่ะ มาดูเมนูต่อไปกันเลยค่ะ เมนูอะไรจ๊ะ
ผัดกะเพราเป็ด
ผัดกะเพราเป็ดนะคะเริ่มจากใส่น้ำมันแล้วก็ใส่เป็นพริกนะคะ พริกสดไป แล้วก็ตามด้วยพริกแกงจ้ะ เขาทำการปรุงเลยจ้ะ โอ้ดีนะแกงสดๆอะโมว่าแบบคือแบบกลิ่นเรียกลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็ด เป็ดมาแล้ว อืม เป็ด ผัดกะเพราเป็ด ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ขายมา20กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ20กว่าปีแล้วนะคะเป็นสูตรของใครอะคะอันเนี้ย
ของแม่ค่ะ
อ๋อสูตรของคุณแม่ของคุณแม่อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ เป็นสูตรของคุณแม่อีกทีหนึ่งนะคะ อืม นี่ใส่ผักจ้าเอาจ้า อ๋อใส่อันนี้กะเพราใส่อันนี้ อืม อา อืม ทำด้วยแบบความชำนาญนะคะ อุ๊ยหอมเลยเมนูนี้หอมเลยค่ะ นี่เขาก็มีการชิมทุกครั้งนะคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยเนาะนี่น่ากินไหมทุกคนนี่ค่ะ อันนี้เป็ดกี่โลอะคะ
อันนี้ประมาณ1 โลค่ะแต่ผัดไปแล้ว1กระทะประมาณ2
1 โล
โล
อ๋อผัดไปแล้ว1กระทะ 2 โล
ใช่อันนี้ผัดเพิ่ม
อ๋อนี่ อืมน่าทานค่ะทุกคน หมูป่า
ต้องเคี่ยวก่อนค่ะ
อ๋อต้องเคี่ยวก่อนอืม อืม มะเขือจ้ะใส่ลงไปใน แกงหมูป่านะคะ อืมอ๋อ แสดงว่าแบบเราก็ทำแบบสืบทอดจากคุณแม่มาอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ๋อ จะสังเกต
ที่ร้านจะใส่นมสดค่ะ
อ๋อที่ร้านจะใส่เป็นนมสดนะคะ แล้วก็มีการใส่พริกแกงเพิ่มไปทีหลังอีกนะคะ
ถ้ามันไม่เค็ม นี่เป็นโหระพา
โหระพาอ๋อแกงหมูป่าจะใส่โหระพานะคะ ที่ร้านมีเมนูอะไรที่แบบขายดีแบบ
ก็จะมีแกงป่าปลาช่อน
แกงป่าปลาช่อน
ใช่มีหมูป่าผัดเผ็ดมีนกผัดเผ็ด มีปลาดุกผัดเผ็ดค่ะแล้วก็ปลาสวายผัด้
อืม โอ้ โอ
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกผัดเผ็ดนะจะขายดีนะคะ อุ๊ยน่ากินนะทุกคนดูดิ โอ้เมนูนี้แบบหอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ อืม อา ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่น่ารับประทานมากๆค่ะ อา อันนี้คือถุงพริกแกงนะคะที่เขาทำเองค่ะทุกคน อากระชายค่ะ
ใส่น้ำ
น้ำนิดหน่อยนะคะ น้ำปลาค่ะ เออพริกแกงร้านนี้หอมอะ อา ใส่ลงไปเลยจ้ะ อืม น่ารับประทานมากค่ะทุกคน เออประเภทปลานี่เขาจะแบบไม่คนเยอะนะทุกคนรอให้สุกก่อนค่อยคนเนาะ นี่ค่ะ
ใส่กะเพราแล้วก็ตักกินได้เลยสุกพอดี
อ๋อใส่กะเพราแล้วตักขึ้นได้เลยอุ๊ยน่ากินไหมทุกคนอื้อฮือ นะคะ อืม อืม น่าจะ
จ่ายตังค่าน้ำ
อา อืม โอ้โฮน่ากินมากค่ะแม่ นี่ โอ้ดูเพลินๆเลยค่ะ อา อ๋ออันนี้ใส่น้ำซุปหน่อยหนึ่งนะคะอา อันนี้อะไรคะ
เป็นผัดผักรวมมิตร
ผัดผักรวมมิตรอ๋อผัดผักรวมมิตรนะคะ พวกผักอะไรหมูอะไรหั่นมาจากบ้านแล้วนะคะอ๋อค่ะ ใส่ลงมาจ้ะ ก็จะเป็นชูรสเป็นน้ำตาลเป็นผงปรุงรสนะคะน้ำปลาค่ะ น้ำมันหอยจ้ะ แล้วก็ซอสนะคะ
นี่เราล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
คะ
ล้างมาเรียบร้อย
ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม อืม เขามีการชิมทุกอันเลยนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อาเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน
อันนี้ถุงนึงค่ะ
ได้ครับครูต้มข่านะครับ
อาหารหน้าร้านเขานะคะน่ารับประทานไหมทุกคน นี่นะคะดูเมนูกันนะคะทุกคน
6ถุง เมื่อกี้ตอน760ถูกป่ะ450
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ6ถุง6 4 24 24 30สั่งอะไรครับ
40บาททุกอย่างเลยนะคะ
ต้มข่านะ กี่อย่างครับพี่
ไปดู5 ถุงลูก
5ถุงนะครับ
โอ้โห 5 ถุงเลย
สวายอย่างเดียวเลยนะครับ
นะคะ 5 ถุงก่อนเลย
5 4แป๊บนะครับ5ถุง
ชื่อแตงอ่อนเฟี้ยงมาแล้วอ่อน ตกลงเอาอะไรนะ
4 3 12 120 บาท
เอาอะไร ฮะ ซื้ออะไรตกลงซื้ออะไร
กับข้าวเขาหลากหลายมากๆนะคะ
ไก่
7 6ถุงนะอุ่มสวาย6ถุงนะ760
ต้มปลาทูใส่บัวด้วยนะคะอันนี้ก็40เหมือนกันเหรอจ๊ะพ่อค้า
40ทุกอย่างครับนอกจากจะสั่งพิเศษ50 60ได้ครับ
อ๋อ40ทุกรายการเลยอุ้ยราคาดี
อันนี้50ปลาทูตัวเดียวเนาะ
นี่50 บาทจ้ะทุกคน
ได้แล้วครับ